สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพร อิ่มสำราญ วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาที ได้ลงทะเบียนเรียนวิชาเฉพาะทางสัตวบาล รหัสวิชา ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม สี่ เก้า หก ในเนื้อหาวิดีโอที่จะนำเสนอทฤษฎีผันกลับและ Law of Minimum ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ก็สอดคล้องกับ Law of Minimum ว่า Limiting Factor จะเป็นตัวกำหนดปัจจัยจำกัด เมื่อพอมาเทียบกับโลกปัจจุบัน พอคนเรามีข้อดีเยอะๆ แต่พอมีข้อเสียเพียงหนึ่งข้อ มันก็บดบังทำลายข้อดีที่เรามี ยกตัวอย่างเช่น มหันตภัยยาเสพติด ฉุดชีวิตดาราดับวูบ เป็นข่าวดังทั่วประเทศอีกครั้งในประเด็นเรื่องดาราเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เมื่อมี เมื่อมีภาพหลุดนางเอกวัยใสปันปันในลักษณะท่าทางกำลังเสพยาเสพติดชนิดหนึ่งออกมาในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก หลังจากนั้นเพียง ข้ามวันพ่อของดาราสาวได้มาออกแถลงข่าวยอมรับว่าคนที่ภาพคือปันปันจริง และก็ช็อกยิ่งกว่าคือยอมรับว่ามีการใช้ยาเสพติดจริง โดยสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการณ์และขาดประสบการณ์ของเด็กอายุ สิบหก ปี ดังที่พระพุทธเจ้าบอกว่าจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถิด ดั่งสัจธรรมที่ว่าสิ่งที่เป็นจริงตามความเป็นจริงมันเป็นสมมุติสัจจะและปรมัตถสัจจะรวมอยู่ในอันเดียวกัน สัจจะทั้งสองคือความจริงทั้งคู่ แต่จริงกันในคนละแง่ ปรมัตถสัจจะคือจริงโดยสูงสุด ส่วนสมมุติสัจจะจริงโดยการรับรู้รวมกันของมนุษย์ พระพุทธเจ้าให้ความสำคัญกับสัจจะทั้งสองไม่แพ้กัน ดังจะเห็นจาก พุทธพจน์ที่ว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน นั่นหมายถึงการยอมรับการ มีความเห็นว่าเป็นตนในระดับต้น หรือในระดับที่ใช้สื่อสารระหว่างมนุษย์ จนดูราวกับที่ตรัสว่าตนนั้นเป็นตัวตนที่เที่ยงแท้เป็นตนของเราแต่พอในระดับปรมัตถสัจจะ ทรงสอนว่าที่เห็นว่าเป็นตนที่เคลื่อนไหวไปมา คิดได้รู้สึกได้นี้ เป็นเพียงองค์รวมของธาตุหกอันแยกได้เป็นขันธ์ทั้งห้าอันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาจึงไม่สามารถยึดถือเอาว่าเป็นตนที่เที่ยงแท้ได้
อยากบอกว่าฝรั่งบอกว่าฝรั่งมีกฎนี้พระพุทธเจ้าก็มี
ฝรั่งก็มีกฎนี้ และพระพุทธเจ้าก็มีกฎนี้เช่นกัน คือ กฎที่เกี่ยวกับปัจจัยที่มีจำกัด ต่อการเจริญเติบโตของพืช นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันชื่อจัสตัน วอน ลิบิก ได้ตั้งกฎชื่อว่า Law of Minimum หรือ Law of Limiting Factor ซึ่งมีใจความว่าในบรรดาปัจจัยต่างๆที่ควบคุมการเจริญเติบโตของพืชนั้น ปัจจัยที่มีอยู่น้อยที่สุดเป็นปัจจัยที่จำกัดการเจริญเติบโตและการให้ผลผลิตของพืช ซึ่งหมายความว่าปัจจัยต่างๆที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนั้น พืชจะขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งไม่ได้ แต่หากมีปัจจัยชนิดใดที่พืชได้รับไม่เพียงพอ กับความต้องการแล้ว ปัจจัยนั้นจะเป็นตัว จำกัดการเจริญเติบโตและให้ผลผลิตของพืช ถึงแม้ว่าพืชจะได้รับปัจจัยอย่างอื่นพอเพียงกับความต้องการแล้วก็ตาม
ชมเลย เคยได้ยินพูดอีกไหม
ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ ได้สอดคล้องกับ Law of Minimum ว่า Limit Factor จงเป็นตัวกำหนดปัจจัยจำกัด เมื่อพอมาเทียบกับโลกปัจจุบัน คนเรามีข้อดีเยอะๆ แต่พอมีข้อเสียเพียงหนึ่งข้อ มันก็บดบังทำลายข้อดีที่เรามี ก็ได้เหมือนกัน
ก็สำหรับวิดีโอนี้
สำหรับวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับรับชมค่ะ